ณ บ้านแห่งหนึ่ง
มีคุณแม่จะไปชวนลูกไปทานอาหาร วันนี้แม่จะทำอาหารอะไรให้ลูกกินดีไปถามลูกๆกัน วันนี้กินอะไรดีลูก
อะไรก็ได้ค่ะง่ายๆเลย
ได้จ้ะลูกงั้นเดี๋ยวแม่ไปถามพี่ก่อนนะ พี่เจลูกวันนี้กินอะไรดี
อืมขอเป็นอะไรก็ได้ครับง่ายๆเลยผมกินได้หมดเลยถ้าแค่แม่ทำก็พอ
จ้าลูกงั้นเดี๋ยวแม่ไปทำแล้วนะ
ครับ
โอ้โห นี่เราต้องสั่งอาหารอีกแล้วเหรอเนี่ย กับข้าวก็ยังไม่มีเลย งั้นไปเปิดมือถือกันก่อน โอ้โห ลูกๆโอ้งั้นเราสั่งเป็นร้านอาหารไหนกันดี งั้นเอาเป็นร้านกับข้าวนี้ก็แล้วกัน สั่งอะไรดีนะ อืม งั้นเอาเป็นอันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้กุ้งสักสอง ไข่อีกสามฟอง แล้วก็เอาอะไรอีกนะอืมนึกไม่ออกเลยว่าจะทำกับข้าวอะไรให้ลูกกิน อืม งั้นเอาเป็นเห็ดก็แล้วกันสักหนึ่งอัน ผักบรอกโคลีสอง แล้วก็พริกด้วย ผักกาดอีกหนึ่ง โอเค สั่งเลย ว้าว มาเร็วทันใจเลย เย้ มาเร็วเหลือเกิน งั้นเราไปจัดใส่ตู้เย็นกันก่อน ใช่งั้นตรงนี้แหละ มันเปิดตู้เย็น เป็นใส่ผักบรอกโคลีลงไปก่อน ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค งั้นเราขอจัดของก่อน ฮ่าแล้วตกลงเราจะคิดเมนูอะไรดีนะแล้วจะเป็นเมนูอะไรที่จะทำให้ลูกกิน นึกก่อนอืม ติ๊กตักติ๊กตักฮ่าอ๋อ คิดออกแล้ว ลูกต้องชอบเมนูนี้แน่นอนเนี่ยเปิดตู้เย็นมาแล้วก็เอาบรอกโคลีแล้วก็ไข่ เตรียมกระทะเรียบร้อยงั้นลงมือทำกันเลย จะทอดบรอกโคลีหรือว่าอบดีนะ ฮ่านึกนึกนึกงั้นเราเอาเป็นอบกันแล้วกันตุ๊ก แล้วก็ได้เวลาลงมือทอดไข่กันเลย นี่ลูกลูกๆต้องชอบแน่ๆเลย นี่
เฮ้อ ขึ้นไปพักด้านบนดีกว่า รู้สึกเหนื่อยแล้ว น้องไปกันเถอะ ไปด้านบนกัน ได้ค่ะพี่ เค ถึงห้องแล้ว งั้นน้องนั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะ ที่เปลตรงนี้เดี๋ยวพี่จะไปอ่านหนังสือกันก่อน หา เสื้อผ้าไม่มีเลยเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรค่อยให้มาซื้อให้
ลูกลงมากินข้าวได้แล้ว
ครับแม่ เดี๋ยวลงไปเลย เดี๋ยวเอาน้องก่อน ไปน้องนั่นเราลงไปกินข้าวกัน แม่ทำอาหารเสร็จแล้ว ไป
นั่งรอได้เลยจ้ะลูกเดี๋ยวแม่เอาอาหารไปให้นะ อาหารใกล้จะเสร็จแล้ว ว้าว อาหารเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟแต่แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เรามีอีกนี้เลย นี่ น่ากินกันทั้งนั้นเลย ต่อไปเราจะทอดกุ้งให้ตัวเองกันนะ ของเด็กๆก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปเป็นของดาวนั่นเองนะ ว้าวกุ้งสุกเร็วทันใจ ว้าว พร้อมเสิร์ฟงั้นเราไปเสิร์ฟกัน เด็กๆกัน มาแล้วจ้า อาหารอร่อยอร่อย ว้าว อยากกินตั้งนานละปลาแซลมอนเนี่ย อยากกินมากเลย ต่อไปของลูกเป็นไข่ดาวนะ ไปนี้คือผักที่ทุกคนต้องกิน แต่วันนี้เป็นปลาของพี่ชาย ทุกคนสามารถกินได้เลย โอเคทุกคนกินกันหมดแล้วต่อไปผักคือของ พี่คนโอนะอ่ะกินเลย อืมอร่อยมากเลยครับแม่ งั้นเดี๋ยวแม่จะพาเอา อ่าจานไปไว้ก่อนนะ ว่าไปแล้ว
พวกเราขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ บ๊ายบาย